มาเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทย ฝึกอ่านและสังเกตคำที่มีฤ รือ กับครูหมิวกันนะคะ สำหรับวันนี้ครูหมิวจะพาเด็กๆมาฝึกอ่านออกเสียงคำที่มีตัวฤและตัวรือค่ะ ซึ่งจะมีคำใดบ้างนั้น เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มจากเรามารู้จักกับตัวฤกันก่อนเลยนะคะ ซึ่งตัวฤก็มีความสามารถพิเศษมากๆ ที่สามารถออกเสียงได้ทั้งหมด 3 เสียงนั่นเองค่ะ นั่นก็คือเสียงริ เสียงรึ และเสียงเรอ เรามาดูตัวอย่างกันเลย ริดอ่านว่ารออิดอริด อังกฤษอ่านว่าออะงออัง กรออิดอกริด อังกฤษ ทฤษฎี อ่านว่าทรออิดอทริศสออะสะดออีดี ทฤษฎี ตริน อ่านว่าตรออินอตริน ส่วนคำที่ตัวรึออกเสียงเรอ ก็มีเพียงคำเดียวนะคะ นั่นก็คือคำว่าเลิก นั่นเองค่ะ ซึ่งความหมายของคำว่าเลิกก็คือ เวลาที่คาดว่าจะได้ผลดี นั่นเองค่ะเด็กๆ และในส่วนคำที่ใช้รือ ก็จะมีตัวอย่างเช่นคำว่าฤาษี ฤดี ฤาสาย คำเหล่านี้มักจะไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันสักเท่าไหร่ แต่เด็กๆก็ควรจะรู้ไว้ใช่ไหมล่ะคะ จากนั้นให้เด็กๆมาฝึกเขียนคำตามตัวอย่างของครูหมิว และฝึกอ่านออกเสียงให้เพื่อนๆและคุณครูได้ฟังกันด้วยนะคะ ขอบคุณเด็กๆทุกคนที่ตั้งใจเรียน สำหรับวันนี้คุณครูหมิวขอขอบคุณค่ะ